แล้วป้าเขากินแล้วเป็นไงบ้างอะ
ก็ลดปกติดี
เมื่อก่อนเป็นยังไง
เมื่อก่อนสูงปี๊ดเลย
อะไรสูงที่ว่าสูงเนี่ย
เอาไป ไขมันความดันเบาหวาน
อ๋อมันขึ้นสูงแกเวียนหัวเวียนหน้าเวียนตาอย่างเงี้ยนะ
อืม เออมันจะสูงตลอดมันไม่มีการลดอ่ะ
เหรอเป็นทั้งป้าเป็นทั้งลุงเลย
อืม เออ แต่พ่อแกเป็นอะไรนะเป็นอะไรนะความดัน
เหรอ อ๋อเป็นความดันอย่างเดียว
เออ
แต่ป้าเนี่ยเป็นทั้งความดันทั้งเบาหวานขึ้นสูงเวียนหัวหน้ามืดตลอดเลยว่างั้นเถอะ
ไข เออไขมันด้วย
เป็นไขมันอีกอืม
เออแล้วก็โรคหัวใจ
โรคหัวใจอีกป้าดคนเดียวคือครอบครองหลายโรคแท้ถามแกดู
อืม เออตอนแรกแกตอนแรกแกเวียนหัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรี่ยวแรงก็ไม่มีอะไรประมาณนี้เนาะ
อืม อืม
อืมก็เลยแบบเออแกมาแนะนำ มาแนะนำครูครูไอ้บีมเออครูไอ้บีมสมัยที่สอนไอ้บีมน่ะเนาะ
อืม อืม อืม
อืมนั่นแหละพี่สาวแกตัดขาเป็นเบาหวานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
กว่ากว่าแกจะมาเจอตัวเนี้ยพี่สาวแกก็ตัดขาไปแล้ว
อืม อ่า
ตัดขาไปแล้วก็คือว่าตัวเนี้ยแผลมัน
เจอตัวเนี้ยอะไรอ่ะ
ตัวนี้มันเป็นเรชิ
ตัดขาตัดขาเบาหวาน
จากตัดแผล เออแผลไม่แห้งแผลเฟอะลามอย่างเงี้ย
อืม อืม
แกก็เลยให้ให้กินเรชิก่อน
อืม
กินเช้าเย็นเช้าเย็นอย่างเงี้ย
อืม
เออครึ่งครึ่งเดือนน่ะ
อืม
ก็แผลก็เริ่มเริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้นแห้งอะไรประมาณเนี้ย
โอ้แผลแห้งเลย
แต่เนี้ย เออแต่นี่แกเขาก็เลยแนะนำเขาก็เลยไปบอกต่อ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 กันไปแบบนี้แหละ
อืมอืมอืม
แล้วตอนนี้มาเจอยายบินก็เลยเป็นโรคอันนี้ด้วยก็เลยเออซื้อให้แกกิน
อืมแกกินไปนานไหมล่ะกว่าเบาหวานความดันไขมัน
เดือนเดียว
แล้วแกเป็นไงอ่ะ
แล้ว ก็ปกติแกก็ไขมันแกก็ไม่ค่อยมีแต่ตัวเนี้ยแกเหลือตัวนิดนึงอะตัวตัวไม่อ้วนอะพุง
อืมจากเมื่อก่อนตัวใหญ่ๆพุงโลโลตอนนี้
พุงไม่ป่อง ใช่
อืม
แฟบหมดเลย
อืม ก็ดีเนาะกินแค่เดือนเดียวเอง
แก เออเดือนเดียวให้ให้แกอัดเดือนเดียวอะลงหมดเลย
อืมอัดแต่วันละกี่เม็ดนะ
เช้าเย็นไง
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่ากินกินหมดในภายเดือนนึงใช่ไหม
อืม
เดือนนึงประมาณสองกล่องอ่ะเดือนนึงสองกล่องเพราะ
อืม
กินใหม่ๆเป็นหนักๆเขาให้เขาให้อัดแต่เนาะเขาให้เร่งอะเนาะ
อืม
เช้าเย็น
อืม
เช้าเย็นมันก็จะไม่ถึงเดือนใช่ไหมถ้าเกิดถ้าเกิดเดือนนึงมันต้องสองกล่อง
อืม อืม
อืมก็ให้แกกินในสองกล่องแล้วทีนี้พอเราหมดสองสองกล่องปุ๊บ
อืม
เราจะห่างก็ได้กินวันละเม็ดก็ได้กินก่อนนอน
อืมอืมอืม
เม็ดหนึ่งแล้วมันจะทำให้เราแบบนอนหลับสบายอ่ะไม่เพลียไม่
อืมอืม คือหนึ่งแหละกินแล้วก็คือนอนหลับ
อะไรอย่างเงี้ย
หลับลึกหลับสบายสองก็คือเบาหวานความดันไขมันลดภายในเดือนหนึ่ง
เออ ใช่ เออ ไม่ต้องเดือนนึงหรอกอาทิตย์เดียวน้าแจ๋วน้าแจ๋วแกเป็นอย่างหนักเลย
อืม อืม ลุก อืมเป็นอะไรอย่างหนักอ่ะ
เบาหวานความดันไขมันเหมือนกัน
อืม
แกแบบแกกินตัวไหนมากินตัวไหนมาก็ไม่หายนี่ใช่ไหม
อืม
แล้วทีนี้ก็ก็บอกให้ให้แกแนะนำแนะนำแกบอกกินเหมือนยายบินอ่ะยายบินยังลงเลย
อืม อืม
เขาบอก กูมึนกูมึนกูกินตัวไหนก็ไม่ลงเพราะว่าอย่างนี้ใช่ไหม
อืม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 ก็คือ
เออ
ก็คือเหมือนมันดื้อยากินอะไรก็ไม่ดีพอมากินตัวนี้แล้วรู้สึกมันลงว่างั้นเถอะ
ใช่ลงลงเขาบอกน้ำตาลก็ลงความดันก็ลง
อืม อืม รู้รู้ว่าลงได้ไงไปหาหมอหรือถึงรู้ว่าลงหรือว่ารู้ด้วยตัวเอง
ไขมัน ก็ ก็หมอนัดวันนี้ใช่ไหมล่ะ
อ๋ออ๋อ
ให้ให้แกกิน กินอาทิตย์นึงอ่ะวันวันที่สามมาหมอหมอนัดพอดีวันที่สามใช่ไหมหมอหมอตรวจอะไรนะร่างกายอ่ะที่หมอนัดอ่ะ
อืม อืม อ่า
สองเดือนเหรอสองเดือนหมอนัดเหรอ
อ่าอ่าสองเดือนครั้งอ่าใช่สองเดือนนัดครั้งหนึ่ง
เออ นั่นแหละ
อืม
แล้วทีนี้เขาบอกว่ามันไม่ลงเลยว่ะมึงลองส่งอันนั้นมาให้นะเจ๋วกินบ้างซิอะไรประมาณนี้
อืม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 
ก็เลยบอกว่าให้แกอัดเรชิอ่ะนะเป็นกล่องแคปซูลอ่ะนะ
อืม อ่าอ่าอ่ากินไป
เช้าเช้าเย็นเลยเขาอย่างนี้
กินกินไปก่อนหมอนัดกี่วันนะ
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งแล้วก็ไปหาหมอแล้วปรากฏว่ามันลดลงเลย
ลง เออลดลง
อืม
แล้วแต่เนี้ยเขาเขาจะดูอีกทีเดือนมกราหมอนัดอีกรอบนึง
อืมมกราที่จะถึงเนี่ยนะ
เออแล้วแล้วแต่นี้เขาบอกว่าถ้าเกิดมันลด มันลดอย่างที่ว่าที่ว่าอันเนี้ยนะ
อืม อืม
เหมือนวันเนี้ย
อืม
ก็จะไป โฆษณาขายให้เขาอย่างนั้น
โอเค ได้ได้อ่านะชื่อสินค้าอะไรนะพี่
เรชิ
อ่าอ่าโอเคได้พี่อ่ายังไงเดี๋ยวคุยกันเนาะพี่เนาะรู้ข้อมูลแล้วพี่
อ่า วันอาทิตย์เนาะเจอกันเนาะ
อ่าอ่าโอเคครับครับพี่ครับผมนะ
ครับ
ครับครับ